ซูซาซาปาตังกาปาตังกีซูซูซีซีปาตังกีปาตังกาคุณเธอดูซูซาพี่อยากจะอาพี่อยากจะอี
Thank you เงี้ยโอ้ยชน ชน เออ โอ้โห ถีบไม่แข็งก็อยากจะหีบเอาเอางี้ดีกว่า โบเว่โชว์ความฟิตของร่างกาย Exercise โอเค Sit up โชว์ไป Sit up โชว์น้องๆหน่อย ไม่มาหนึ่ง สอง สามโอเคห้าพอเดี๋ยวหมดแรง เออ กลัวอะไรกับเก้าอี้เทิร์นว้าโอเค สายลม sit up โชว์เออ มาหนึ่ง สอง เฮ้ย อะไร sit up โชว์ทำได้เปล่าทำไมทำไม่ได้ อ้วน <laughs> อ้วนทำไม่ได้ โอเค งั้นไม่ต้องโชว์ sit up โชว์ท่าไม้ตายของคุณ โอเค โชว์ท่าไม้ตาย special show เอาเฮ้ย ให้โชว์ท่าไม้ตาย
ตีหัวด้วย
โหดเกินไป เอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่เล่นกับคุณแล้ว พี่โบเว่โชว์ magic โอเค นับหนึ่งสองสามโชว์เสกให้หามากลับมา อีกสักรอบไหม one more time มา เสียงปรบมือเอาเข้าไปเอาอันนี้เขาจะรู้หมดสิ เอางี้ดีกว่า สายลม พี่สายลมครับ หอมแก้มครับ kiss พี่โบวี่หอมแก้ม โอเค นี่แหละครับความนะ เอามานี่ เอาไปไหน อย่า เอามานี่ โอเคเอาอย่างนี้ดีกว่าใครรักใครชอบพี่สายลมเสียงกรี๊ดมา แฟนคลับไม่น้อยเลย และใครรักใครเชียร์พี่โบวี่เสียงกรี๊ดมา แฟนคลับเยอะทั้งคู่โอเคงั้นทั้งสองท่านเชิญประจำที่ครับ sit down ตาพี่โบวี่ด้วยประจำที่เตรียมชกแฟนคลับมาเต็มแล้ว โอเคมา ท่านผู้เกียรติครับรถกอล์ฟทำการดัดแปลงเป็นโต๊ะการรักษาเวลา This is the car for time keeper ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักงานรักษาเวลาพี่นาตรี นี่ พี่นาตาลีกรรมการรักษาเวลาทักทายน้องๆหน่อยสิเออสวัสดีค่ะ เอาละคุณว้ายเปิดกระโปรงเอ้ย น่าเกลียด เออ อ่ะเดี๋ยวเราเอาเอาเอามนตรี นาตาลีทำอีกทีไม่ได้ค่ะอายขับอายขายขี้หน้าเออโอ้โห การคอเออฮะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มนตรีทะเลาะอะไรกัน อ่ะพี่เขาอยากจะโชว์เต้นโอเคห้องเสียง music มา
Hey, what's up, man?
ไม่โอ้องลงองลงสันสัน
Hey, what's up?
special show นี่ น้องไม่ลั่นไม่ลั่นเลยพี่นาตาลี โอเคมา อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือกรรมการห้ามมวยขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่อุทิศศรีพานิช กรรมการของเราในวันนี้มาเอาล่ะพี่อุทิศครับเริ่มกันดีกว่าเริ่มยกที่หนึ่งลาวัน อะไรครับ ขอเวลานอกทำการตรวจเช็คนักมวยโอเคแหมไอ้เราก็ลืมไปเลย เอามาเช็คนวมก่อนเลยซ้ายขวาอันดับแรกอันดับต่อไปเช็คกินปากโอเคห้า เออเฮ้ทำดาวกูชกกูนะ ชอบอกชอบใจมาชก เออ เออสายลมจะชิวกันไปแล้ว เออ อ่า อ่า เออ นี่กรรมการนะเนี่ยให้เกียรติกันหน่อยเออเอา เอาละครับตอนทำการชกทุกครั้งนะครับเรามากราบไหว้ครูบาอาจารย์กันซะก่อน เริ่มจากฝั่งพี่โบวี่สิทธิ์คลองสามวานี่ นี่เป็นไงอ่อนช้อยไม่ละลีลาไทยๆมวยไทยเป็นเป็นของคนไทยเออนี่ดูดู นี่ลมดูไว้อ่า ง่ายอ่อนช้อยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล่อยอดหน้าซะแล้ว มานี่แหละพี่โบวี่ สิทธิ์ของสามวา มุมแดง มาชมเวลาของฝั่งพี่สายลมเนี่ยแน่แน่บอกได้เลย ไม่แพ้กัน น้ำหนักช่างเมื่อเช้านี้สิโอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่คุณต้องเจอสันตีนฉันแน่ๆแดนโชนที เอาละเนตรหน้า เจอเจอของแท้ของแท้อ้ายเดี๋ยว โอ้โหไอ้นี่ก็เผลอไม่ได้เลย เฮ้ยใจเย็นดิ อ่า เอาเอาเอาเน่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 ล้มล้ม สีเลงมาแล้ว มา เริ่มยกที่หนึ่งลาวัน โอ้โห พี่ลิซ่าลิซ่าเออบินมาจากเกาหลี อ๋อน่ารักอ่ะ มาเริ่มยกที่หนึ่งลาวัน เอาละ ready fight เรดบูไฮเดี๋ยวเอาให้มาชกกัน เตือนเลยเออกรรมการเตือนต่อยไม่ต่อยจะต่อยไม่ต่อยไม่ต่อยกลับบ้านเอาซัดเลยเอาโอเคมุมแดงมุมเงินซัดซัดต่อยซ้ายฮุกซ้ายฮุกขวาแยบซ้ายแยบซ้ายแยบขวาตีเข่าตีตีตีโอ้โหโอ้โหกระนำกระนำเป็นยังไง มาซัดต่อพี่ลมพี่ลมก้านคอ พี่ลมขึ้นเชือกตีศอกตีศอกหมุนกลับมา โอ้โห หมุนตัวมาได้พี่ลมซัดเตะ ซัดต่อโอ้โหก้านคอไปเลยก้านคอก้านคอโอ้โหมั่นใจ วันสองสามสี่ห้าหก เออ มนมนตรี มันยังไม่ถึงเวลายกหนึ่งมันสามนาทีไปเคลียร์ อะไรกันเนี่ย มันไม่ใช่นะเนี่ยเออโอ้โห มา เริ่มยกสองครับผมเราสู้ ไม่ได้นะวันหลังเราเล่นนะเออ อ๋อ เซ็กซี่เซ็กซี่อ๋อล้ม โอ้ มาเริ่มยกที่สองครับผมเราชู เริ่มทำการชกแดงเปิดอีกแล้วครับแดงเปิดก่อนเลยน้ำเงินซัดน้ำเงินซัดแดงเปิดโอ้โหแดงตีเข่าตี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  เฮ้ยเบรกเบรกเบรกอย่าซ้ำอย่าซ้ำไม่ได้ กรรมการนับหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ย ไอ้หนู มาตีเขาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยเอา อะไรเนี่ย
มวยปั้มครับ
มวยปั้มมายังไงเขาต่อยมวยไทยเฮ้ยมวยไทยไม่ใช่มวยปั้ม เออ มา comeback มวยไทยรอเลยกลับมวยไทยทำเงินสั้นต่อยซ้ายต่อยขวาฮุกซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บขวาต่อยน้ำเงินแดงแดงสั้นแค่เอาละเคฟาดหางโอ้โห my god หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้ไม่ไหวซะแล้วขอด็อกเตอร์ครับผมด็อกเตอร์คุณหมอ up up เออ เดินดีๆสิ เออเอา โอ้ยังไงวะเนี่ยจะจะเช็คยังไง โอเค เออ โอ้ย ถ้าเช็คก็ ยังไงด็อกเตอร์ชกต่อไหวไหม ชกต่อไม่ไหวโอเคสั่งยุติการชกครับผมแชมเปี้ยนตกของพี่โบวี่ซินคองสาวา สาวสวยสุดเซ็กซี่เอาละครับ the winner ของเราพี่โบวี่ซินคองสาวา the red corner สุดยอดชักชักใหญ่แล้วขอเปครับผม รถพยาบาลอยู่ไหน มาแล้วเปเราเออ โอ้โหแล้วก็หนักซะด้วยไปโอเค go เปขาดเดี๋ยว เอาละครับน้องๆหนูการแสดงโชว์ต่างๆของเราต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับบ๊ายบาย